คนโบราณว่าไว้ สี่สิ่งนี้ห้ามมีในห้องนอน เพราะจะทำมาหากินไม่ขึ้น ชีวิตจะเจอแต่เรื่องไม่ดี 1. ไฟส่องเตียงไม่ควรมีในห้องนอน เพราะตามความเชื่อแล้ว การที่มีดวงไฟในห้องนอน มันก็เปรียบเสมือนการมีความร้อน และถ้าแสงไฟส่องลงมาที่ตัวเราในช่วงที่เรากำลังพักผ่อน หรือกำลังนอนอยู่ ก็จะทำให้เราพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ หลับไม่เต็มอิ่ม ตื่นเช้ามาก็ไม่สดใส กลับกลายเป็นว่าทำให้มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ป่วยบ่อย อาจจะส่งผลให้ทำงานได้ไม่เต็มที่ หงุดหงิด โมโหง่าย ทำอะไรก็ไม่เป็นอย่างที่คิด 2. บนหัวเตียงไม่ควรมีภาพคู่รัก เพราะตามความเชื่อนั้น ภาพเหล่านี้ไม่ควรเอามาไว้บนหัวเตียง เพราะในภาพนั้นอาจจะมีการใส่รองเท้า ใส่กระโปรง และของพวกนี้ การที่จะไปอยู่บนหัวเราก็ถือว่ามันไม่ดี ภาพแต่งงาน ภาพคู่รัก ควรติดอยู่ที่ทางขึ้นของบันไดน่าจะเหมาะที่สุด เพราะเป็นจุดที่เราเดินขึ้นลงเป็นประจำ ไม่เกะกะ และก็มองดูได้ง่ายด้วย คนอื่นก็มองเห็นได้ง่ายเช่นกัน 3. กระจกปลายเตียงก็ไม่ควรมี เพราะตามความเชื่อนั้น เขาไม่แนะนำให้ติดกระจกปลายเตียงที่มองเห็นตัวเองได้ เพราะมันจะเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในตอนที่ตื่นนอน แล้วทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีในช่วงเช้า เพราะในตอนที่เราตื่นขึ้นมา สภาพเราตอนนั้นอาจจะไม่ได้ดูดีมากนัก และอีกอย่างตอนที่เรานอนตอนกลางคืน ถ้าเราเห็นเงาสะท้อนที่ปลายเตียง เราอาจจะรู้สึกกลัวขึ้นมาก็ได้ จนทำให้นอนไม่หลับเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าการนอนหลับของเรามันไม่เพียงพอ มันก็จะส่งผลให้อย่างอื่นในชีวิตไม่ดีตามไปด้วยนะ 4. หิ้งพระไม่ควรมีในห้องนอน เพราะในทางฮวงจุ้ยนั้นก็ถือว่ามันไม่ควรและไม่ดีเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญคือไม่ควรมีรูปภาพอะไรก็ตามแขวนไว้บนหัวเตียง เพราะจะทำให้เราระแวงว่ารูปที่เราแขวนไว้จะหล่นลงมาใส่เราหรือเปล่า ส่งผลให้นอนหลับไม่สนิท นอนหลับหลับตื่นตื่น ตื่นเช้ามาก็ไม่สดใส ไม่มีกำลังใจในการทำงานหาเงิน เพราะฉะนั้นหิ้งพระหรือรูปภาพอื่นๆ ควรเอาไปไว้ในห้องอื่นดีกว่า ทำเป็นห้องเฉพาะขึ้นมาเลยก็ได้ จะสะดวกกว่า เพราะห้องนอนเป็นห้องเอาไว้พักผ่อน ไม่ควรมีอะไรทำให้กังวล ไม่อย่างนั้นชีวิตจะพบเจอความสุขได้ยังไง